Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it out till they can't.
ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผม Marker Studio นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวม็อดเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ใน Minecraft PE เวอร์ชัน0.12.1 นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ปึ๊บ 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 โอเค สำหรับใครที่อยากได้ม็อดนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะฮะ ส่วนใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นฮะ ก็คอมเมนต์ไว้เลยฮะ เดี๋ยวผมเผื่อว่างๆผมจะทำคลิปสอนให้แล้วกันนะครับ ก็เรามาดูรีวิวกันคร่าวๆกันก่อนนะฮะ ม็อดนี้ถ้ามี Too Many Item จะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ มันจะช่วยเราเสกของนะฮะ โอเค อันแรกเลยฮะ โต๊ะกระจกนะครับ สวยมากเลยฮะ บั๊กนี้ เอ้ย ม็อดนี้ก็มีข้อผิดพลาดอยู่2อย่างประมาณนั้นนะครับ อย่างแรกเลยคือแบบมันใช้งานไม่ได้นะฮะ เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไว้ดูสวยเท่านั้นเองนะฮะ โอเค อันนี้โคมไฟนะฮะ สวยอยู่ นี่นะ อันนี้โต๊ะแบบสบายๆ นี่เหมือนกันฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นไม้ เนี่ย ข้อเสียอย่างที่2คืออันนี้ครับผม มันนะฮะ มันหันไปแค่ทางเดียวครับ ไม่ว่าเราจะวางทางนี้ มันก็หันไปทางนี้ฮะ เราจะวางทางนี้ มันก็หันไปทางเดิมอยู่ดีอะครับ เสียดายมากเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ตกแต่งไปก็สวยดีครับ โอเค เนี่ยฮะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะ ส่วนรูปเล่นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันก็มีนี่ ก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ craft stick เลยฮะ หวังว่าหลายๆคนคงรู้จักนะฮะ stick นี่แท่งไม้เนี่ยแหละครับผม มันสามารถทำอะไรได้ เรามาดูกันนะฮะ มันสามารถนี่เป็นสีเฟอร์นิเจอร์ได้ครับ สามารถเลยแบบไอ้พวกที่มีตรงนี้เท่านั้นฮะ ส่วนอันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ ก็เสียดายไปนะฮะ โอ้ย แต่ก็ไม่ได้ขนามือหรอก ตกแต่งไปมันก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนสีไปดิ อยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะ สีชมพูไง สวยสวย ได้สีอะไรแล้วก็เปลี่ยนไปเท่านั้นเองครับ สีนี้ดีกว่า นี่เห็นไหมครับ สวย แค่นี้ก็สวยแล้วครับ โอเค แล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงนะฮะ ถ้าใครดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะสอนโหลดให้นะฮะ ส่วนใครที่อยากโหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะฮะ โอเค ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ ปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็ช่วยกดกันให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม